เพื่อนๆครับผมมีตัวครับนี่ครับ นี่ครับผม ผมใส่ห้วยครับนี่ เพื่อนๆดูนี่ครับ เออครับผมนี่ ร้อย ปลาโคครับนี่นี่ครับ โอ้โหนี่ครับผม เห็นไหมครับโอ้ย ห้ามกดก่อน นี่ครับ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับผม งามๆเลยครับนี่ โอ้โหเห็นไหมพี่น้องเห็นไหมน่าน่า อยู่ดูอยู่อยู่แม่อยู่อยู่แม่อยู่นี่ครับนี่ ตัวงามของมาแล้วครับมันเข้านี่ หมายงามปนี้พอถือปลาไหลใหญ่ที่ว่าที่นี่แล้วนะครับ พูดเลยได้แล้วคุยยังหน่อย <laughs> พี่น้องมาอีกแล้วครับผมนี่ <laughs> นี่ครับ โอ้สุดยอดสุดยอดนี่ ข้าวมันกำลังออกรวงเลย ข้าวมันออกรวงเลยนะ นี่ครับเฮีย ไส้เดือนครับผม สูตรเด็ดครับ เก็บทุกปลาครับเฮียสูตรนี้ การวางเบ็ดในหน้าเขาเขาสิวางเป็นระยะระยะไปเลยนะครับเด้อ เขาบ่ได้ตกหูนะครับเนาะ นี่ครับเสียบเป็นนี่ครับ เสียบทั้งตัวเลยครับผมนี่ เห็นไหมครับ ก็ปล่อยหางไว้ทีครับผม <laughs> ไปให้เราลุ้นกันครับ ครับผมไม่น้องในวันนี้เขาใส่แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเขาลุ้นกันตอนยามครับว่าที่เป็นไง คนละหนูขออนุญาต พี่น้องใส่เบ็ดกันนะครับเดี๋ยวสิบท่านนะครับนี่สีใส่ไว้นี่ครับผม ใส่พูนที่โค้งโค้งครับผม นะครับรอบไปน้ำนี่ครับผม ลุ้นน้ำกันครับผมมื้อนี้เป็นกำลังใจคนละหนูด้วยครับเด้อ เมื่อเราอย่าลืมครับกดติดตามเป็นกำลังใจคนละหนูครับผม ไปครับลุ้นน้ำกันครับ เดี๋ยวตอนยามมาลุ้นน้ำกันต่อครับตอนนี้ขอใส่กันเบ็ดก่อนครับผม เดี๋ยวติดบ่ทันแล้วนะครับเนาะไป ลุ้นน้ำกันครับ ตัวที่สามมาแล้วครับผมนี่ <laughs> ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงครับผมนี่นี่ครับผม นี่ครับตัวที่สามเขานะครับเด้อ ปาดโถ สีงามเลยครับผมนี่ ปลาไหลสีนี่กินแซ่บครับผมพี่น้อง เพื่อนๆครับผมนี่ ตัวที่สามเขาครับผม ปลาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องต่อไปครับผม เป็นกำลังใจคนละหนูเด้อครับพี่น้องขึ้นนี่ ลุ้นน้ำกันครับยาวๆครับผมไปพี่น้องหลังต่อไปครับ พี่น้อง มีช็อตเด็ดแล้วครับผม นี่ครับผม เออนี่ครับพี่น้องเห็นปะ ตัวงามครับผม พันไว้ลำอมเลยครับผม เห็นไหมพี่น้อง เพื่อนๆครับผม โอ้ยตัวงามเลยครับนี่ปวด มันธรรมดาครับนี่ ห้าหกขีดครับตัวนี้ครับผม นี่ครับ ห้าหกขีดมีแน่นอนครับผมนี่ ตัวนี้ครับผม เอาละครับผม ขออยากเก็บปลานะครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกัน รวมน้ำกันครับผมอีกประมาณยี่สิบลังครับกับเบิร์ดแล้วครับผม ไปครับผมนี่ครับตัวงามครับ คือพี่น้อย สดๆครับสดๆสดๆสดๆครับเฮีย ไปพี่น้องลุ้นกันต่อครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับคนล่าหนูทีมหนุ่มทุ่งกุลาครับผมเศร้านี่ เอาที่เอิญเศร้าที่เอิญสวยดีเนาะบัดนี้ครับผม <laughs> เอา มายามเบ็ดตอนสามโมงกว่าครับสี่สี่โมงแล้วครับนี่ พอดีติดธุระครับผมมาเบิ่งกันดู มายามเบ็ดสวยๆนี่สิถือว่าครับเนาะนี่ โอ้ ปลาสิย่างบ่เนาะพี่น้องเอ้ยคันถือเบ็ดก็ได้ อืม ไปเบิ่งครับผมลุ้นนำกันครับว่า เมื่อคืนได้ ไปประมาณตักโลนึงเลยครับผมปลาไหลปลาคอนะครับผม รวมอะไรประมาณโลนึงปลาไหลสามตัวสี่ตัวนี่นะครับผมเดี๋ยว รวมเบิ่งที่เดียวกันเลยนะครับเนาะตอน สรุปยอดตอนยามแล้วครับผม มื้อนี้มายามเลยครับโอ้ประวัติการเลยครับผม สามสี่โมงเช้าครับนี่ เฮ้ย คือบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาครับผม ก็ว่ากันเนาะมีภารกิจ ก็ต้องมาสวยแน่ หาอยู่หากินแบบบ้านเฮาครับผม ไม่หวยมาด่าเฮาหรอกเฮาเป็นนายเจ้าของ <laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวลุ้นนำกันครับผมไปฮอดเราสิถ่ายเบิ่งว่า สิมีตัวบ่เนาะครับเนาะไป หลังไหนถือกะค่อยถ่ายเบิ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิยาวโพด นะครับ พยายามเฮ็ดคลิปให้มันสั้นลงครับเพื่อพี่น้องสิบ่ได้เบื่อ นะครับคนละหนูก็น่าเบื่ออยู่แล้ว <laughs> ไปครับพี่น้อง จะได้ฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยครับผม เบิ่งคลิปแล้วก็ อย่าลืมนะครับผม กดติดตามเป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับเนาะ คันในในก็กด กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับผมหรือว่าที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อครับพี่น้องครับผม เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆคนล่าหนูนะครับผม จะได้กับจะถิ่มจะปลากันเด้อครับผม ขอบคุณครับ มีปลาบ่พี่น้องเอ้ย ถึงจะจอบจะเก็บกับบ่มีเด้อนะ ก็สิบ่ได้กินตัวแล้วครับมื้อ พี่น้อง อืมใหญ่เลย ปลา ไปกินเก็บเบิดพี่น้องมึงเนี่ย ตักไม่พี่น้องมึงเลยครับ โอ้พี่น้องเลย ไหนแล้วครับตัวแรกแห้งหมานเศร้านี่ กำลังต้มเป็นตัวเสียบเลยครับ อืม รุ่นหลังนี่พี่น้อง มีตัวบนหลังนี่ มันจะมีตัวเท่ โอ้ขาดครับผมพูด ปาด จึงสายปอน สายหลีดร้อยปอนขาดพี่น้องพูดนะ เบิ่งครับผม ขาดโคโลครับ ยึดปลาอยู่พี่น้องเอ้ยตามันบอดมันเบิ่งมัน โอ้ ดึงลงไปนี่ครับ โอ้โหโอ้ เขาแจวอิ่มอยู่ครับเนี่ยแจวน้อยนึงนะครับเนี่ย อายุหากินแบบบ้านเขานะครับเนาะโอ้ยครับผม แจวอยู่ครับผม <laughs> ตัวที่ ปุ๊บมาเสร็จครับผมไป หลังต่อไปครับ นี่ นี่ครับผม งามๆเลยครับนี่ โอ้โหเห็นไหมพี่น้องเห็นไหมน่าน่า อยู่ดูอยู่อยู่แม่อยู่อยู่แม่อยู่นี่ครับนี่ เห็นไหมเพื่อน ว้า อุ้ยอุ้ยเก็บรุดแล้วเดี๋ยวขยับด้วยพี่น้องมันสิรุดแล้วครับผม มันสิรุดบ่ไอ้บ่รุดครับนี่ ก็ปากครับผมนี่นี่นี่เห็นไหมพี่น้อง นี่ตัวงามกับมีครับผมมันนี่เศร้านี่โอ้ ดึงยังแห้งนึกว่าบ่ถือปลาครับผมนี่ ครับผมหัว ไปพี่น้องรุ่นต่อไปครับผมพอจะเก็บปลากันนะมันสิรุดครับนี่ ว้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยจะดินแห้งหลาย โอ้ยจะดินแห้งหลาย ตาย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 เดี๋ยวเดี๋ยว ขอจะเก็บปลาครับพี่น้อง ดึงพี่น้อง อืม ดึงทางไหนเนาะมัน ฮะ พอได้อยู่ครับพี่ ปลาไหลปลาช่อน ฮะ นี่ไง <laughs> มาสายดิไปธุระอยู่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยครับ ทำไงได้อะ นี่ครับเพิ่นถามมันขึ้นมาสวยเถอะครับ นะครับผมพี่ติ๋วนะครับแล้ว โอ้ทำหน้านี่ครับผม มามาครับพี่น้อง อะไรตัวที่สองเข้ามาแล้วครับเช้านี่ แข่งกับปลาคอเลยอืม รุ่นต่อไปครับผม สุดยอดสุดยอด หมวกหมวกใบขาวมามาพาดใบกัดได้พี่น้องไปพี่น้องลุยหลังต่อไปครับผม อยู่ครับพี่น้องสุดยอด เจอแล้วครับนี่ นี่ ดึงเบ็ดโป้มหักเลยครับผมนี่ เห็นไหมครับ อืม อืม โอเคครับผมตัวนี้ นี่ครับมันดึงเบ็ดหักผมเดี๋ยวมัดไม้ครับนี่ มัดไม้กันไว้ เห็นไหม แต่มันไปพันพอดีมันดึง มันดึงหักจะไปบ่ได้ครับผมสุดยอดเลยครับ นี่ครับผมพี่น้อง ตัวงามห้องมากแล้วครับมันเข้านี่ ไม้งามปนี้พอถือปลาไหลใหญ่ที่ว่าที่นี่แล้วนะครับ พูดเลยได้แล้วคุยยังหน่อย <laughs> ครับพี่น้อง สุดยอดนี่สุดยอดเลย ไปครับผม หลัง มันจมเลยพี่น้อง เอาก็ลอยๆพี่น้อง นี่ครับผม พี่น้องมาอีกแล้วครับผมนี่ <laughs> นี่ครับ โอ้สุดยอดสุดยอดนี่ สุดยอดเลยครับผมนี่ นี่ แบบงามมาแล้วครับสาม สามขีดสี่ขีดครับผม สุดยอดสุดยอดไปพี่น้องหลังต่อไปครับผม โอ้ น้องปลาเข็งแม่ใหญ่ให้ไหมแล้วครับนี่นี่ เห็นไหมครับผม โอ้คักขนาดเนาะ ปลาคุณหมอปลาคุณหมอครับผม ปลาพยาบาลครับผมไปพี่น้องหลังต่อไปครับผม เพื่อนๆครับผมมีตัวครับนี่ครับ นี่ครับผม ผมใส่ห้วยครับนี่ เพื่อนๆดูนี่ครับ เออครับผมนี่ ครับผมนี่อือหือนี่ครับ ช็อตเด็ดเลยครับนี่ นี่ครับผม ไอ้ยาติดแล้วครับนี่ นอนเสือครับผมนึกว่าจะถือครับผมนี่ พี่น้องมั้ง โอ้โหนี่ครับ ร้อย อืม อืม ทางนี้ก็โดนแล้วครับผมพี่น้องเพื่อนๆปลาโคครับนี่นี่ครับ โอ้โหนี่ครับผม เห็นไหมครับโอ้ย ห้ามปลดก่อน นี่ครับ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ นี่เรียบร้อยครับผม เออ ครับ ก็จะเก็บปลาครับผม เก็บปลาสิรุนนะครับเนาะ ก็จะเก็บปลานะครับพี่น้องเพื่อนๆรุ่นหลังต่อไปครับ ไปครับพี่น้องบัดนี้เขาเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวไปเช็คยอดกันว่าเขาได้จักตัวนะครับผม ทั้งเบิดทั้งมือขึ้นนี่ครับได้จักตัวนะครับนะไป เบิ่งครับผมนี่เขางามครับผม เขาห้องไก่ได้เกี่ยวแล้วครับนี่เขาเพิ่นนี่ เห็นว่าเพื่อนๆโอ้นครับของคน มันซ้อนน้ำเขาเพิ่น เดี๋ยวพี่น้องพี่น้องเพื่อนๆที่อยู่แดนไกลเบิ่งนะครับเนาะเขา กันวิว ครับผมเพื่อนๆบัดนี้มาสรุปผลงานกันครับคนล่าหนูทินทุ่งกะลาครับผม พูดเนาะพานสั่งนอนเองเนกอยู่ด้วยพี่น้องได้ <laughs> เอาครับผม สรุปผลงานเศร้านี่ก็คือนี่ครับผมนี่ เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวครับผมปลาไหลสิบตัวครับผม สิบตัวกับสองโลสองครับมือนี้พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ครับผมแล้วกับปลาคอครับใส่งามนี่ครับหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด ปลาเข็งสองตัวครับปลาคอเจ็ดตัวปลาดุกตัวหนึ่งครับผมนี่ครับ
บ่ได้ล่าครับขึ้นเขา
ผลงานเจ้านี้ <laughs> พอได้กินอยู่ครับผมพี่น้องพอแล้ว พอเลี้ยงมีลูกลูกเมียใหญ่เนาะ <laughs> แต่ได้ก็ฝากคลิปคนละหนูน้ำเด้อครับผมน้อง หากินทั้งน้ำครับผมก็ที่บอกเชี่ยวชาญมาได้ก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมนี่ คนล่าหนูกับทีมงานนะครับเด้อหรือว่าไอ้ไหมลพบุรีครับผมสวัสดีคนล่าหนูกับศิลาเลยครับผม พิซซ่าให้ยังเนี่ย
ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้ครับ
ขึ้นเขาขึ้นเขา
ขึ้นเขาพิซซ่าพิซซ่าขึ้นเขาผมลงน้ำครับผมนี่ครับฤดูกาลนี้ครับผมแยกกันไปนะ พอฤดูกาลล่าหนูเข้าบ้านครับผมเอา สวัสดีลาเลยครับผมพี่น้องเจอกันคลิปหน้าไม้หน้าครับวันแรกนี่ไปยังไง สวัสดีครับผม